โดนแล้วนะครับปลาช่อนน้อย โอ้โห ยังกินไก่ได้อ่ะ นี่ครับผม ผลงานไก่โอ๊ก จากค่ายบอยเทพบราเธอร์ครับผม ตัวแค่นี้ ยังโดนน่ะสุดยอดครับ อดใจไม่ไหว ของก็ดีจริง หมายข้างทางนะครับ มันเป็นร่องน้ำตรง ข้างทางนี่ เห็นไหมครับ ติดถนนใหญ่เลยครับผม สุดยอดครับไก่โอกจากค่ายบอยเทพบราเธอร์ สุดยอด
It's the one and only Eagle Double G.
อยู่แล้วครับผม ผลงานจอร์ดนะ โอ้ยมากันเลย งัดกันจังๆอเมซอนโก นี่นะ ตัวไม่โตแล้วแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม นี่ จอร์ดสีชมพู สุดยอด ครับผม ฝากไปด้วยครับกับอีกหนึ่งผลงานครับจอร์ด นี่ครับมีจอร์ดที่ไหนไม่แห้วครับผม นี่ถือว่าโอเคเนาะ ไซส์ถือว่าได้อยู่ นี่ครับจอร์ดจากค่ายบอยเทพบราเธอร์ครับผม สุดยอด
Huh?
อยู่แล้วครับ งั้นออกมาจากดง
Huh?
ดงหญ้ากันเลย เอ้าชะโดครับ งานลุยน้ำเลยครับผม กับผลงานจอร์ดครับ โอ้โห นี่ครับผม ผลงานจอร์ด นี่ครับ จอร์ดสีชมพู สุดยอด นี่ครับ นี่ครับผม กับงานชะโดครับ สุดยอดจริงๆเลย ไอ้จอร์ด มันยอดมากไม่เคยทำให้ผิดหวัง วันนี้สุดจัดเลยครับผมฝากไว้ด้วยกับผลงานนะครับ ติดตามได้ที่เพจบอยเทพบราเธอร์ไทยแลนด์นะครับผมแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่าบอยเทพนะครับผม จำชื่อนี้ไว้ครับ จอร์ดมันยอดมากครับผม กี้ลุยกันกลางน้ำเลยนะครับผมเดี๋ยว จะไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปจอร์ด ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ งานชะโด นี่ จอร์ดก็เอาอยู่นะครับชะโด ครับผม เมื่อกี้เราก็ เหนื่อยเลยเดิน งัดกันขึ้นมานะครับ ด้วย คันนี้เลย SNS ครับผม Amazon Go เวท 87 ครับ เมื่อกี้งัดออกมา ป่าหญ้าเลย โอ้ เหนื่อยเลยครับผม อันนี้เป็นสีชมพูนะครับจอร์ด หมายเป็นหมายธรรมชาตินะครับหมาย ติดทุ่งนาและน้ำมันท่วมครับผม บุกเข้าไปเลยครับเดี๋ยวโหเปียกไปครึ่งตัว ครับผม ยังดีที่ยังได้ตัวนะครับ มาวันนี้ก็คุ้มเลยครับผม โอเคครับ
พวกผมแม่งตีสักชี
สวัสดีครับ
ไม่สิเลิฟไอจอดจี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  ไอจอดละวิบละวับละวิบละวับมาเห็นอยากจะเข้ามากันเยอะจนผมปวดข้ามา ไม่สิเลิฟไอจอดจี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  มึงรู้อยู่แล้วนะไอจอดมันมีอะไร แต่พอคนถามมึงก็บอกว่าไม่เท่าไร มึงลองดูสิ มึงลองมองดีๆสิ กองก็ดีเบ็ดก็ฟรีมึงไม่ต้องยืมใครปลาช็อตเห็นเป็นต้องการ action แบบนี้ชะโดก็แล่นเข้ามากัด ผมก็วัดไป3 ที เอายังไงยันนี้ เมนูอะไรดี เอามันไปลวกจิ้มเลย เอาสิมึงสบาย